สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ปกติแพนเค้กทั่วไปเราจะเห็นแบบอเมริกันแพนเค้กใช่ไหมคะ แต่วันนี้ Patcha จะพาทุกๆท่านนะคะ มาทำ Swedish Pancake หรือ Swedish pannkaka นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีแค่ 4 อย่างค่ะ เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 เดซิลิตรครึ่งค่ะ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นคนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่นมสดตามลงไปเลยค่ะ เราจะใช้นมสดทั้งหมด 6 เดซิลิตรนะคะ โดยเราจะแบ่งใส่ 3 เดซิลิตรก่อน หลังจากนั้นเราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเนียนค่ะ ใส่นมส่วนที่เหลืออีก 3 เดซิลิตรลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียนเลยค่ะ เมื่อตีส่วนผสมทุกอย่างเนียนเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ เราจะพักแป้งเค้กของเราไว้ 10 นาทีค่ะ ช่วงระหว่างรอนะคะ เรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะ ตีแค่พอให้วิปปิ้งครีมขึ้นฟูนิดหน่อยก็พอนะคะ โอเคนะคะ เราพักแป้งแพนเค้กของเราครบ 10 นาทีแล้ว ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เนยลงไป ใครจะใช้เนยเค็มหรือว่าเนยจืดก็ได้นะคะ ใส่แป้งแพนเค้กของเราลงไปเลยจ้า Swedish Pancake นี้นะคะ จะทอดแบบไม่หนานะ เอาแบบว่าบางๆนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็กลับด้านเขานะคะ กลับแค่ครั้งเดียวพอค่ะ สีสวยไหมคะ สุกได้ที่แล้วก็ตักพักไว้ที่จานเลยค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ เราจะทานคู่กับวิปปิ้งครีม แล้วก็แยมชนิดต่างๆ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อย่าลืมทำตามสูตรของพัชชานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พัชชาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ Enjoy!